ใช้ชีวิตด้วยความประมาท ใช้ชีวิตด้วยความประมาททุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องเวลาเรื่องของสุขภาพนะครับ เลยลืมที่จะละเลยดูแลครอบครัวนะครับประกอบกับ enjoy กับชีวิตมากมากเกินไปคือคือรักแค่ตัวเอง ก็เลยทำให้เกิดปัญหาในชีวิตอันยิ่งใหญ่จนจนเกิดจุดแตกหักนะครับเหมือนวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคือคนที่รักที่สุดในชีวิตต้องจากไปก็คือคุณพ่อนะครับทำให้คุณแม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเสาหลักของของบ้านนะครับ เสาหลักของบ้านต้องต้องพังลงคือหายไป มันก็เลยทำให้ก็เหมือนกับบ้านที่มีเสาหลักอยู่แล้วมันเสานั้นมันหายไปบ้านก็เลย ก็เลย มัน มันเหมือนไม่มีความปลอดภัยในชีวิต มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างตอนนั้นก็ตามหาแล้วก็ค้นหาครับว่าจะทำอะไรดีจนวันหนึ่งนะครับก็ได้มาเจอกับคุณรสาคำแบน โดยที่ผมบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนเสียงที่เราส่งออกไปแล้วสวรรค์ได้ยินแล้วก็ส่งคุณรสามา เพื่อบอกโอกาสอันยิ่งใหญ่นะครับ กับ unicity ให้กับเรานะครับเราก็เลยได้จุดประกายความฝันเราเลยว่าเราเราได้ได้โอกาสแล้วเราได้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราแล้วก็ครอบครัวเราแล้วถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทองอะไรเลยในตอนเริ่มต้นของการ มีชีวิตบนโลกใบนี้หรือตอนเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้แต่ผมเป็นคนที่ร่ำรวยความฝันเพราะว่านะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดกับคนใหม่อยู่เสมอว่าถึงแม้ว่าคุณ จะเกิดมา ไม่ได้ร่ำรวยเงินทองแต่ขออย่างเดียวที่คุณต้องร่ำรวยคือคุณต้องร่ำรวยความฝัน คุณ ก็จะเป็นคนหนึ่งคนนั้นที่มาถึงจุดไดมอนด์แน่นอนครับ จนวันนี้เนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยสุขสบายมากขึ้น make life better แล้วก็มั่งคั่งมากขึ้น นะครับแล้วก็ วันนี้เราถึงอยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับว่า โอกาสอันยิ่งใหญ่กับ unicity เนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกๆคนทุกๆครอบครัวได้เหมือนครอบครัวเราจริงๆ